สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับดราก้อนบอลทั้งหลายนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับ Dragonball New Age กันอีกครั้ง และวันนี้นะครับเป็นตอนที่ ยี่สิบสอง แล้ว ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าในตอนนี้นะครับโกคูจะมีส่วนร่วมนะครับกับตอนนี้อย่างแน่นอนใครนะครับที่เป็น เอฟ ซี โกคูและ เอฟ ซี ของเบจิต้านะครับสามารถเพลิดเพลินได้แน่นอนสำหรับตอนนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่าความเดิมตอนที่แล้วเป็นยังไง ความเดิมตอนที่แล้วเบจิต้าพยายามจะต้านเจ้าอาลาจินปีศาจร้ายที่พยายามจะควบคุมร่างกายของเขา แต่ดูเหมือนว่านะครับถึงแม้เขาจะพยายามเท่าไหร่ แต่ก็ไม่สามารถต้านทานเจ้าอาลาจินได้ และในท้ายที่สุดอาลาจินสามารถยึดร่างของเบจิต้าได้ แต่ว่ามีเพียงสิ่งเดียวที่อาลาจินไม่สามารถทำได้ เขาไม่สามารถจำความทรงจำเก่าๆของเบจิต้าได้เลย เอาแล้วล่ะครับความมันความสนุกจะเป็นยังไง เพื่อไม่เสียเวลางั้นเราไปดูกันต่อเลยฝากกดติดตาม YouTube และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ส่วนทาง Facebook ฝากกดติดตามและกด See First เพื่อไม่พลาดความสนุกเหล่านี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ดูเหมือนว่าเจ้าอาลาจินจะพอใจอย่างมากที่เขาได้ร่างของเบจิต้ามาเป็นร่างของตนเอง ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับร่างนี้ ต่อไปนี้ข้าไม่จำเป็นต้องหนีใครอีกต่อไปแล้วข้าสามารถไปถึงจุดสุดยอดได้ ด้วยร่างของเจ้าเบจิต้านี่แหละ ดูเหมือนว่าเจ้าอาลาจินจะพยายามหาบุคคลมาเพื่อทดสอบพลังของร่างใหม่ของเขา และทันใดนั้นเองเจ้าปีศาจร้ายได้เหลือบไปมองเห็นร่างเก่าของเขาเนี่ยที่นอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้น อย่างนี้ก็ดีเลยสิที่แกเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ น่าแปลกใจไม่น้อยเลยนะ ที่แกเนี่ยยังสามารถมีชีวิตเหลือรอดอยู่ได้ แต่ว่าแกเนี่ยไม่ได้โชคดีแบบนี้เสมอไปหรอก ข้าจะจัดการแกในตอนนี้เลย ไหนดูสิร่างกายของเบจิต้าเนี่ยมันจะแข็งแกร่งเนี่ยเหมือนดังคำล่ำลือหรือเปล่า อลาจินไม่รอช้าเขารีบยิงพลังใส่ร่างเก่าของเขาอย่างเต็มแรง Big Bang Attack โอ้โห ข้าไม่คิดเลยว่าการมีพลังที่มันสูงขนาดนี้เนี่ย มันจะโคตรสนุกแบบนี้มาก่อนเลย ไหนดูสิเมืองที่ข้าเนี่ยเพิ่งผ่านมา ถ้ามันถูกข้าโจมตีในการโจมตีแค่ครั้งเดียวแล้วล่ะก็มันจะเละตุ้มเป๊ะขนาดไหนกัน เจ้าอาลาจินไม่รอช้ามันรีบไปด้วยความเร็วสูงเพื่อจัดการเมืองตะวันออกให้สิ้นซากไป มีสิ่งมีชีวิตในจักรวาลนี้เนี่ยมากมายหลายล้านตัว ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่สกปรกทั้งสิ้นเลยข้าจะมาจัดการล้างบางพวกแกให้หมด และจะเหลือไว้และสร้างอาณาจักรใหม่ด้วยน้ำมือของข้าเอง พวกแกทั้งหมดจงสูญสิ้นไปซะ ไอ้เจ้าพวกโง่ทั้งหลาย ทันใดนั้นเองเจ้าอาลาจินนะครับทำการนะครับใช้เวทมนต์ของมันนะครับในการผลักให้ผู้คนนะครับลอยขึ้นเหนือฟ้า จงมีความสุขซะสิเจ้าพวกมดปลวกทั้งหลาย ทันใดนั้นเองดูเหมือนว่าโกคูจะสัมผัสพลังบางอย่างได้งอมงอมคุณพ่อครับอะไรเหรอครับพอสัมผัสได้มีพลังชีวิตนับร้อยเนี่ยอยู่ดีๆก็หายไป พลังหายไปหรอครับคุณพ่อหมายความว่ายังไงและที่ไหนล่ะครับที่เมืองตะวันออกที่ที่พ่อเนี่ยสามารถสัมผัสพลังของเบจิต้าได้เมื่อหนึ่งนาทีที่แล้วไงล่ะมันแปลกๆอยู่นะทำไมอยู่ดีๆแล้วเนี่ยพลังชีวิตของผู้คนเนี่ยถึงหายไปหมดเลยใช่แล้วครับคุณพ่อก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเบจิต้าเนี่ยมีพลังอยู่ที่ตรงนั้นแต่ผมว่ามันไม่ค่อย make sense สักเท่าไหร่นะครับที่คุณเบจิต้าอยู่ที่นั่นแล้วยังมีผู้คนเนี่ยมีพลังชีวิตสูญหายไปเป็นร้อยขนาดนี้พ่อหวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะพ่อขอลองไปเช็คดูก่อนละกันว่าที่แห่งนั้นเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่าทันใดนั้นเองโกคูใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาย้ายไปสถานที่นั้นในทันที นี่โกฮังฉันรู้สึกไม่ดีเลยล่ะผมเหมือนกันครับคุณบีเดลและเวลาเพียงไม่นานโกคูก็ใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตากลับมาหาโกฮังอีกหนึ่งครั้ง เออเป็นยังไงบ้างครับคุณพ่อมีอะไรหรือเปล่าผู้คนที่นั่นตายหมดแล้วทุกคนที่เมืองตะวันออกตอนนี้เนี่ยไม่มีชีวิตเหลือรอดสักคนเลยทุกคนตายหมดเลยหรอครับคุณพ่อไม่มีใครรอดเลยสักคนเลยเหรอพ่อไม่รู้เหมือนกันโกฮังพ่อยังหาเบจิต้าไม่เจอเลยไม่รู้ว่าเจ้านั่นเนี่ยไปอยู่ที่ไหนสักแห่งแหละรู้แค่เพียงตอนนี้เนี่ยมันจะเกิดเรื่องร้ายๆอย่างแน่นอนพ่อรู้สึกไม่ดีเลยและไม่รู้ว่าเบจิต้าตอนนี้เนี่ยเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าแล้วคุณพ่อจะเอายังไงต่อล่ะครับพ่อคิดว่าพ่อต้องการให้ทุกคนเนี่ยไปอยู่ที่แคปซูลคอร์ปอเรชั่นก่อนซึ่งมันอยู่ที่เมืองตะวันตกไงพ่อคิดว่าตรงนั้นเลยเนี่ยน่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดเลยโกฮังลูกรีบไปจัดการตรงนั้นเลยนะพ่อคิดว่าลูกกับทรังนี่เนี่ยน่าจะจัดการทุกอย่างได้จงไปที่นั่นเถอะโกฮังนะครับเขารู้ได้ทันทีแหละครับว่าโกคูตั้งใจจะต้องไปปะทะกับเบจิต้าอย่างแน่นอนโกคูเขารีบไปแต่งตัวเพื่อจะพร้อมนะครับในการต่อสู้ครั้งต่อไปเราไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เราเนี่ยก็พอจะรู้อยู่แหละว่ายังไงก็แล้วแต่สักวันหนึ่งเราคงจะได้ต่อสู้กับเบจิต้าแต่ตอนนี้เนี่ยเราก็ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ว่าเราเนี่ยแข็งแกร่งกว่าเบจิต้าแล้วหรือยังก็คงต้องไปวัดดูที่หน้างานแหละนะนั่นไงเราสะบัดพลังได้แล้วพลังจากทิศนั้นโกคูไม่รอช้านะครับเขาใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตาไปอีกสถานที่หนึ่งที่เขาสามารถสัมผัสพลังได้ เหตุการณ์ถูกตัดไปที่อลาจินดูเหมือนว่าตอนนี้เขากำลังเข่นฆ่าผู้คนอย่างสนุกสนานเลยข้าว่าข้าเนี่ยน่าจะคิดผิดแล้วล่ะที่มาฆ่าพวกแกในหมู่บ้านเล็กๆแบบนี้ข้าว่าพวกแกเนี่ยมันโคตรน่าเบื่อเลยข้าคงต้องไปหาเมืองที่มันใหญ่กว่านี้มีผู้คนมากกว่านี้เพื่อเข่นฆ่าเพื่อความสนุกของข้าดีกว่า แต่ทันใดนั้นเองโกคูใช้วิชาเคลื่อนย้ายในพริบตามาหาเบจิต้าพอดีอ้าวเบจิต้าเองเหรอแกแกเป็นใครกันอะไรกันเบจิต้านายลืมเราได้ไงเนี่ยว่าแต่ว่าอะไรที่หน้าของนายน่ะแฟชั่นใหม่เหรอไม่ค่อยเท่สักเท่าไหร่เลยนะและตานายเนี่ยเป็นอะไรน่ะทำไมมันแดงก่ำขนาดนั้นน่ะฉันบอกแล้วไงว่าให้ลดหน่อยนะเหล้าขาวเนี่ยเลิกกินได้แล้วมันไม่ดีต่อสุขภาพรู้บ้างปะเนี่ยเหล้าขาวบ้านแกดิรุ่นนี้เนี่ยเขาจิบไวน์กันแล้วเว้ยว่าแต่ว่าเนี่ยแกเป็นใครข้าขอโทษทีละกันข้าเนี่ยดันไม่มีความทรงจำของไอ้เจ้าเบจิต้าเลยอะไรกันนายพูดอะไรล่ะเนี่ยแกไม่ต้องตกใจอะไรหรอกข้าเนี่ยต้องการร่างกายนี้เพราะร่างกายนี้เนี่ยมันโคตรจะแข็งแกร่งเลยรู้แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว เอาล่ะถ้าแกไม่ใช่เบจิต้าแล้วแกเนี่ยเป็นใครกันความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวข้าคืออาราจินไงล่ะอาราจินเหรอนายแนะนำตัวเหมือนโคนันเลยนะว่าแต่ว่านายตอนนี้เนี่ยควบคุมเบจิต้าอยู่หรือว่านายสะกดจิตเบจิต้าอยู่ล่ะถึงได้ควบคุมได้ขนาดนี้ข้าเองไงควบคุมเจ้านี่อยู่แกไม่ต้องหวังหรอกว่าเจ้าเบจิต้าเนี่ยจะสามารถกลับมาได้เจ้านั่นเนี่ยไม่สามารถกลับมาได้แล้วแล้วแกเนี่ยทำอะไรกับคนที่เมืองตะวันออกล่ะแกน่ะไม่ต้องรู้หรอกรู้แค่ว่าข้าจะจัดการแกเองอาราจินไม่รอช้าเขารีบเบ่งพลังเพื่อพร้อมที่จะต่อสู้กับโกคูต่อ และเขาต่อด้วยการใช้เวทมนต์ผลักโกคูกระเด็นกระดอนไปไกล ไอ้เจ้าโง่เอ้ยแกคิดว่าพลังของแกเพียงแค่นี้เนี่ยจะสามารถชนะข้าได้หรือไงแต่ทันใดนั้นเองโกคูนะครับเขาเปิดเผยพลังที่แท้จริงของเขาและมุ่งตรงมาโจมตีใส่อาราจินอย่างเต็มแรง บ้าน่ะเกิดอะไรขึ้นพร้อมจะต่อสู้หรือยังล่ะเจ้าอาราจินเหตุการณ์ถูกตัดมาที่แคปซูลคอร์ปอเรชั่นจริงเหรอครับเรื่องทั้งหมดที่คุณโกฮังเล่ามาว่าแต่ว่าเนี่ยเราจะทำยังไงกันดีครับเราพอจะมีอะไรเนี่ยเพิ่มเติมหรือเปล่าจากที่คุณโกคูเนี่ยสั่งมาไม่นะคุณพ่อแค่ต้องการให้พวกเราทุกคนเลยเนี่ยปกป้องคนโดยการให้ผู้คนเนี่ยมาที่นี่ให้หมดเลยว่าแต่ว่ามันก็แปลกๆอยู่นะครับคุณพ่อเนี่ยไปกับบลาและบลาเนี่ยก็กลับมาดูเหมือนว่าบลาจะพูดอะไรแปลกๆก็ไม่รู้มันมีเรื่องอะไรบางอย่างเกิดกับคุณพ่อนี่แหละที่เมืองทางด้านตะวันออกแต่ทรังนะครับยังพูดไม่ทันจบดูเหมือนว่านะครับจะเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงเกิดขึ้นที่แคปซูลคอร์ปอเรชั่นอะไรกันแผ่นดินไหวหรอไม่ใช่แผ่นดินไหวไม่ใช่แผ่นดินไหวแน่นอนแต่มีพลังต่อสู้สองพลังเนี่ยกำลังต่อสู้อยู่พลังมันรุนแรงถึงขนาดสั่นไหวได้ขนาดนี้เลยเหรอใช่แล้วครับเป็นการต่อสู้กันระหว่างโกคูกับอาราจินทั้งสองคนเป็นซูเปอร์ไซย่าขั้นที่สี่เอาแล้วล่ะครับการต่อสู้ครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะนะครับอาราจินที่สิงร่างเบจิต้าอยู่หรือจะเป็นโกคูซูเปอร์ไซย่าขั้นที่สี่สองคนนี้จะวัดกันใครจะเป็นผู้แพ้ผู้ชนะตอนหน้านะครับจะได้บทสรุปนี้อย่างแน่นอนและสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูตั้งแต่ตอนที่หนึ่งเลยสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับผมแปะ playlist ไว้แล้วนะใต้ description นะครับสามารถไปดูได้ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งเลยเพราะว่าถ้าคุณไม่ดูตอนที่หนึ่งคุณก็จะดูตอนนี้ไม่ค่อยรู้เรื่องและความมันนะครับมันจะไม่ได้มากเท่าที่ควรนะครับแนะนำกลับไปดูตอนที่หนึ่งเลยนะครับใต้ playlist นี้เลยแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีดราก้อนบอลอย่างอื่นด้วยนะครับที่เป็น fan-made นะครับที่ผมทำไว้ไม่ว่าจะเป็นดราก้อนบอลอโพคาลิปโตหรือดราก้อนบอลเอ็มนะครับก็สามารถไปดูได้เหมือนกันนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องราว fan art นะครับทำมาเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นส่วนดราม่าเรื่องที่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันคล้ายดราก้อนบอล จี ที มากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ละกันนะครับแล้วแต่ความชื่นชอบนะครับแต่ที่ผมบอกไปแหละครับว่าดูไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวความสนุกมันจะมาเองนะครับก็ไม่ต้องไปดราม่าอะไรมากนะครับเพราะว่าทำมาทั้งหมดนี้เนี่ยทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่ต้องซีเรียสนะดูเพื่อความสนุกนะครับเพราะว่ายังไงอันนี้เนี่ยมันไม่อยู่ในจักรวาลหลักดราก้อนบอลแน่นอนทำเพื่อความสนุกเท่านั้น แล้วอย่าลืมใครที่ไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับผมฝากไว้แล้วกันนะครับเพราะว่า มันก็ถามว่าจำเป็นไหมมันก็จำเป็นแหละเพราะเวลาลงคลิปใหม่ๆเนี่ยคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็ Facebook Fanpage ผม OverReview นะครับสามารถไปกดติดตามได้นะครับมีฟิกเกอร์โมเดลดราก้อนบอลขายในนั้นด้วยแล้วก็อัปเดตข่าวสารต่างๆหรือว่าสามารถไปพูดคุยกับผมก็ได้นะครับในนั้นนะครับฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ